สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าวผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station ครับ
โอเคผมพูดจาก channel ครับ ของวันนี้เขาเรียกว่ามีกันมานานเขาทำกันจนเบื่อแล้วเบื่ออีก
อืม มันเก่าแล้วล่ะแต่เราไม่เคยทำ
อืม อ่ะมาวันนี้เสนออะไรครับหมดมุกจริงๆแล้วช่วงช่วงนี้
<laughs> ป๊อปคอร์น บอกยี่ห้อเลยก็ได้มันมันคือยี่ห้อ POP-SECRET
อันนี้มันมีความเป็นมาไงบ้าง
คือซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปมีขายนะฮะ สามารถหาซื้อได้ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นรสเนยธรรมดา
อืม
จริงๆมีหลายรสนะเว้ย
อ๋อเหรอ
เออแต่แต่ที่เคยกินก็คือรสนี้แหละรสอื่นก็ไม่เคยกิน
อืม คือมันมีมานานมากแล้วใช่ไหมอันนี้
นานแล้วจำได้ว่าเคยกินครั้งแรกตอนนั้นยังเรียนอยู่เลยอะ
อืม
มัธยม
ใช่มันนานมากแล้วแบบเหมือนตอนเซเว่นใหม่ๆเขาจะมีมาวาง
ไม่รู้ว่าจำได้ว่าใครให้แม่มาไม่รู้อะนานแล้วแล้วก็เคยเอามาเวฟกินกันในบ้าน
โอ้สมัยก่อนเป็นนวัตกรรมที่ตื่นเต้นมากนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นจริง
ใช่ตอนนี้ก็ ไม่มีมุกจะเล่นแล้วไงช่วงนี้ก็แรงแรง แรงก็ต่อเนื่องมาหลายคลิปมากเลย
ๆการทำงานของมันเป็นยังไงบ้างครับ
ดูรอบๆก่อนนะกันเนาะเนี่ยต้องใช้ไมโครเวฟอย่างเดียวนะจ๊ะก็คือใส่ไมโครเวฟไปมันดังป๊อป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 แล้วก็แกะกินได้เลยระวังร้อนนิดหน่อย
อืม อ๋อ
แค่นี้ไม่มีอะไรละ
อันนี้ของประเทศอะไรครับอันนี้ดูขอนิดนึง
เออ
นำเข้าจากประเทศอะไรครับ
สหรัฐอเมริกานะจ๊ะ
โอ้โห
อ่า
ยู เอส เอ
ใช่
เราไม่เคยทำของประเทศอเมริกาเลย
ไม่เคยเลยเคยแต่รัสเซียกับจีนและเกาหลี
ญี่ปุ่นนี่รัวๆเลย
ญี่ปุ่นรวยยิกเลย <laughs> ของไทยบ้างปะปลายแกะเลยไหม
แกะเลยข้างในเป็นยังไง
หาที่แกะก่อนอ๋อนี่ทั้งหมดมีสามซองนะฮะ แต่เราคงกินแค่ซองเดียวก็พอมั้ง
อืม
ควรจะกินไม่หมด
ทำทีต้องทำทีละซองใช่ไหมที่เวลาใส่ไมโครเวฟ
ควรจะทีละซองเพราะว่าเวลามันบวมเดี๋ยวมันเต็ม
อืม
นี่ไงหนึ่ง สอง สาม
เป็นเพราะความที่มีมานานมากอะนะ
ใช่มีมานานแล้วแต่จำวิธีทำไม่ได้แล้วว่าไม่ได้ทำนานแล้วเดี๋ยวขอดูวิธีทำก่อนใช้ไมโครเวฟกำลังไฟแปดร้อยถึง หนึ่งพัน วัตต์
อ่ะได้อยู่
นี่แปดร้อยป่ะ
อ่ะแปดร้อย
ไม่ทำนานจริงเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
ต้องฉีกครั้งนี้ออกมาก่อนแล้วก็มันจะเหมือนกับเป็นซองอ่ามันจะบอกวิธีการ
อ๋อคือวิธีอยู่ที่ถุงเลยใช่ไหม
อ่ะเปิดเปิดมาเปิดมา
มันมันเนยใช่ไหม
อืมแล้วก็เนี่ยเขาบอกเออแค่เนี้ยเขาบอกเนี่ยกลางปุ๊บใส่ระดับป๊อกป๊อกก็เปิดเลยอ่าเดี๋ยวลองดู
แค่นี้เหรอ ไปสองนาทีครึ่ง เฮ้ยต้องสามนาทีดิเพราะว่าไมโครเวฟเรากำลังต่ำ
อ่าสามนาที ใส่ฝั่งไหนวะพลิกด้านไหน
เหมือนกันเหมือนกันวางไปเลย
วางไปเลย
เดี๋ยวมันพองของมันเอง
อ๋อพองกับโว้มาเชื่อ
แต่อาจจะไม่ให้ไม่ได้ดูตอนที่มันพองนะฮะเพราะว่าไมโครเวฟโบเขามีสติกเกอร์อะไรแปะเต็มหน้าจอเลย
ตรงนี้ก็จะแปะแปะไว้นะ
อ่ามันจะค่อยๆบวมอ่ะ
คือเอาตรงๆเลยอย่าไปยุ่งเลยอันนี้ของไม่ใช่ของตัวเอง
ไม่ถึงไมโครเวฟยืมเข้ามานะ
<laughs> ไม่ใช่ของของบทบ <laughs> จะไปยุ่งของเขา อ่ะสามนาที
อ่ะรอ
มันจะอร่อยอย่างที่เราไปกินตามโรงหนัง
อ่า
ว่าอารมณ์มันได้ว่าแบบช่วงนี้เราอยู่บ้านไง
เผื่อนอนดูสตรีมมิ่งหนังออนไลน์กันแล้วก็เอามาให้มันได้บรรยากาศในการดูหนังก็ซื้อมาลองกินดู
อ่า เดี๋ยวเราลอง
แต่เดี๋ยวเราลองดูกันก่อน
อ่ะไปสามนาทีเดี๋ยวเจอกัน
เสียงมันมา
เสียงมากลิ่นก็เริ่มมา
กลิ่นเริ่มมาแล้วเค็มเชียวตอนเนี้ย
เสียงดังแบบปั๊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 บ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียง
เหมือนใครตดอ่ะ ท้องเสียป่ะเนี่ยรัวใช่
อ่ะดู อ่ะเราฟังให้ฟังเสียงดู โอ้ ปั๊บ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 กลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้วตามมาเลย
เออเหมือนอยู่หน้าก่อนเข้าโรงหนังอ่ะกลิ่นแม่งได้แล้วเนี่ย
อ่าใช่ กลิ่นเหมือนเลย
นี่ตั้งไม่กี่นาทีอ่ะ
สามนาที
ตอนนี้ถ้าในกล้องน่าจะมองไม่เห็นมันเริ่มมีควันแล้วนะ
จริงเหรอ
รู้สึกไหมหรือแว่นกูมัววะ
ไม่ เหลือเก้าวิแล้วแต่ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วอ่า
เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยตรงเนี่ยแควมีควันเนี่ย
ไหน
ตรงประตูแถวๆเนี้ยขอบๆเนี่ย
เออมีควันมีควัน
โอ้เสร็จพอดี
นี่นี่ควันออกมาแล้วเนี่ย
เออ
ไหนไหนดูดิมีควันป่ะ
จัดมา โอ้โห
โอ้
เห็นไหมเนี่ย ปอง
วางก่อนมันร้อน
อือหือ เออ
อ่ะให้ดู มันปองๆนี่เลยนะ
อืม โอ้ยโคตรร้อนเลย
กูบอกแล้วไกลๆมาหน่อยไกลๆมาหน่อย
อือหือ เดี๋ยว ร้อนไม่พอ จับ
ยังไง
เนยละลายมาเต็มติ่งหูเลยขอทิชชู่ด้วยครับ
กันไกลมาครับสตาร์ฟกันไกลมาแล้วครับ
แป๊บนึงนะ
นี่มันแตกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
ฉีกเลย
มันร้อนไง อ่ะนี่นี่นี่อย่างนี้อ่ะ
อ่า
อ่า
อ่าพอดีพอดีไหมป่าวะ
นี่นี่นี่
ทำไมอ่ะ
ควันเข้าจมูก
โอ้ หรือว่าเราเปิดนานไปวะมีไหม้นิดหน่อยวะ
เดี๋ยวลองเทล็อตแรกก่อน รู้สึกว่ามันไหม้ไปไหม้ว่ะ
เออใส่จะเปิดแรงไปหน่อยเว้ย นานไปเหรอ
เดี๋ยวลองใหม่อีกอันไหมรู้สึกอันเนี้ย ไหม้ว่ะ
เอ้า ก็เขาบอกว่า ถ้าวัตต์ต่ำๆให้ใช้สามนาทีไงวัตต์สูงก็สองนาทีครึ่ง
อย่างนั้นเราเราเปลี่ยนเป็นสองนาทีไหมเพราะเนี่ยดูไหม้มากเลย
เหมือนไหม้ครึ่งนึงไม่ไหม้ครึ่งนึงอะ รสชาติเป็นไง อันนี้ไหม้ใช่คืนไป
อืมอืมซองแบบไหม้เลย
นี่มันก็มีส่วนที่มีเนี่ยดำๆเนี่ยอย่างเงี้ย
อืมอย่างเงี้ยไม่ได้
เนี่ย
ผมว่าอันนี้ห้ามกินนะมาเลงเลยนะมาเลงเลยนะ
อืม
มามาเลงเลยนะมามาหาเลยนะเดี๋ยวเราลองทำใหม่ดูอีกรอบหนึ่งนะ
อืม เอากี่นาทีดีเมื่อกี้สามใช่ไหม
อ่าเอานี้สองนาทีพอผมว่ากลางดีมา
อืม อยู่ไหนวะ
มา โอ้ย
อ่ะเหมือนเดิม
อันนี้จะทำเป็นสองนาทีนะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเราลองใส่ไปนะอันนี้ดูนะครับใส่จริงๆ
อืม
ดีเนี่ยมีอยู่สามซอง ได้ทดลองกันเว็บหนึ่งสองอ่ะสองนาที สตาร์ท อ่ะช่วงระหว่างนี้เราก็คุยคุยกันไปไม่เข้าใจว่าทำไมมันอย่างนี้วะ
อาจจะนานไป
อืมแต่รสชาติใช้ได้อันที่ไม่ไหม้เนี่ยอย่างเงี้ยดีๆนะอย่างเงี้ย
อันที่ดีๆที่มัน ไม่ไหม้อะตรงไหม้หรือไม่ไหม้วะ อันที่มันไม่ไหม้
อันที่ไม่ไม่ไหม้
ไม่ไหม้
ไม่ไหม้
ไหม้หรือไม่
ไม่
ตกลงไหม้หรือไม่ไหม้
ไม่ไม่
ไม่ไหม้ใช่ไหมเปลี่ยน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 จานก่อนเปลี่ยนจานก่อน
ไม่ไม่ เฮ้ยทรงแม่งได้ว่ะอันนี้
ทำไมวะ ร้อนเหมือนเดิม อือหือ
ต้องไม่ต้องนะเออดึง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 เอออ่ะดึงอีกครั้งหนึ่ง
เออ เฮ้ยสีดีอ่ะ
ดึงอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเอ
เออ เออ
อเฮ้ยอันนี้ประสบความสำเร็จว่ะ เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
หมดยังวะ
ยัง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 อีกนิดนึง
หมดแล้วอีกอันเดียว อือหือ
โห เรารู้สูตรแล้วอันนี้สามนาทีสองนาทีกี่นาทีครับไป
อืม ต้องสองนาทีสิครับ
นี่แล้วดู
ลองกินดูสิ อืมดีอ่ะ
สรุปครับจากคลิปนี้นะครับสรุปว่าควรอบป๊อปคอร์นกี่นาทีครับ
สองนาทีครับ
แค่นั้นครับพอจบครับอย่าไปเกินกว่านั้นไม่ต้องเผื่อ
ครับ รู้ไหมคู่มือใช้ไม่ได้เนี่ย
เนี่ยลายทดลองอะสรุปคือสองนาทีเฮ้ยใช้ได้เลยใช้ได้เลยสีโอเคเลย
อืม อืม
มามาให้คะแนนก่อนเลย
อันนี้เหรอ เก้าจุดห้า ก็ได้
ให้เต็มสิบเลย
หักไป ศูนย์จุดห้า ว่าทำยากนิดนึงคู่เวลาในคู่มือไม่ตรง
ผมให้เต็มสิบให้เต็มสิบเพราะว่า
อืม ว่า
มันเหมือนของโรงหนังเลย
เหมือนเหมือนเหมือน
ยี่ห้อนี้แบบนี้
อืมซุปเปอร์มา
จงจำไว้
ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำมีขาย
และก็ที่สำคัญคือกี่นาทีครับไป
สองนาที
ไม่ต้องสองนาทีครึ่งสามนาทีนะ
อืม
ไม่แล้วเดี๋ยวความรู้สึกจะเสีย
อืมเสียของด้วยเพราะแพงเหมือนกันนะถ้าตกห่อหนึ่ง
อย่าพูดราคาเลยแพง
อืม
นะโอเคประมาณนี้นะครับตอนหน้าเป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมอย่างแรกเลยกด subscribe นะครับ
อ่า
กดระฆังนะครับอืมแล้วก็คอมเมนต์กันมานะครับตอนนี้กูหมดมุกแล้วพวกมึงเขียนมาให้กูหน่อยตามนั้นแหละ
อ่าระฆังระฆังระฆัง อืม
จะได้ลองกินกันนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับตอนหน้าเรามาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
นะครับ
แต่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 เฮ้ยลงมาก่อน